การประเมินเศรษฐกิจของผู้ว่าแบงค์ชาติเนี่ย คือ มองในภาพรวมที่แกโฟกัสไปเนี่ยก็คือนักท่องเที่ยว
ค่ะ
จาก 40 ล้านเหลือ 6.7 ล้าน
ค่ะ
ทำให้เม็ดเงินหายไป 1.6 ล้านล้านบาทหรือ10%ของ GDP
ของ ค่ะ
อันนี้สาหัสสากรรจ์
อันนี้ประเด็นของนักท่องเที่ยวส่งออกเหรอคะ
ผมจำไม่ได้แล้วเรื่องส่งออกก็หดตัว
แต่ส่งหดตัวในรอบ11ปีนี้หดตัวสูงเลย
อันนั้นช่างมันตัวเลขเราเคยบอกไปแล้วแต่ที่ผมสนใจนี่
ค่ะ
คือในแง่ของ เศรษฐกิจ จะฟื้นตัว
ปีไหนท่านบอกไหมคะ
นะ บอก
ท่านบอกว่าไตรมาสที่2ของปีหน้า
อันนี้มันเป็นการพิดิก ไตรมาสที่2ของปี 2564 แต่กว่าจะมากลับมาอยู่ในระดับเดียวกันก่อนเกิดโควิด
ค่ะ
คือไตรมาสที่3ของปี 2565 ณ
โอ้
ข้อมูลขณะนี้
ค่ะ
โดยที่การฟื้นตัวเนี่ยมีความไม่แน่นอนสูงมาก
ค่ะ
เพราะรอวัคซีน ขณะนี้เท่าที่ผมฟังมาล่าสุดเนี่ย วัคซีนที่เราจับมือกับมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ดเนี่ย น่าจะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเร็วที่สุด เดือนมิถุนายนปี 2564
ก็คือปีหน้า
ถูกต้อง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนั้นจะฉีดได้ครบได้โดสได้อะไรไม่รู้นะ
เพราะฉะนั้นสรุปรวม
บนความไม่แน่นอนแบบนี้
ค่ะ
บนความไม่แน่นอนแบบนี้ การฟื้นตัวอะไรต่ออะไรเนี่ยมันก็ต้องยอมรับว่าท่านก็ประเมินนี้ว่า พอเกิดโควิดปั๊บ บึ้ม หลังจากนั้นมันเกิดสภาพ freeze pause
ค่ะแช่แข็ง
แช่แข็ง ใช่ไหมคราวนี้จะทำยังไงก็แบงก์ชาติก็ต้องมาดูแล้วว่า
ค่ะ ค่ะ
เอาว่าเขาทำเนี่ย เขาบอกว่าปัญหาของเขาเนี่ยมี5อย่างเอานี่นะ
อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ที่ท้าทายเลย
โจทย์ใหญ่หนึ่งเรื่องการควบคุมสถานการณ์โควิด -19 2เรื่องเสถียรภาพด้านต่างประเทศอันนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องทุนสำรอง
ค่ะ อืม
3เรื่องตลาดแรงงานที่ต้องมีความยืดหยุ่นคงต้องมีการ reskill ปรับอะไรกันใหม่
ค่ะ
อันที่4เสถียรภาพทางการเงินอันที่5คือ หนี้สาธารณะ4เรื่องนี้เป็นปัญหาที่แก้ไขได้แต่ต้องใช้เวลาแต่โจทย์ใหญ่
ค่ะ
อันนั้นเป็น 4-5 เรื่องที่เป็นปัญหาที่แก้ได้แต่ต้องใช้เวลาแต่โจทย์ใหญ่คือต้องแก้วิกฤตนี้อย่างยั่งยืน
ค่ะ ค่ะ
รักษาเสถียรภาพระบบการเงินรักษาเสถียรภาพเศรษฐกิจมหภาค
ค่ะ
ความเชื่อมั่นของสาธารณชน ต่อแบงก์ชาติต่อกระทรวงการคลังประสิทธิภาพในการดำเนินงานอันนี้คือ action plan
ค่ะ
ของผู้ว่าแบงก์ชาติ ผมเอาเรื่องเดียวพอ
นั่นคือเรื่อง
เรื่องนี้
ค่ะ วิกฤตหนี้
ไม่ใช่วิกฤตละมันยิ่งกว่าวิกฤตแล้ว นะมันอยู่ที่ว่าจะแก้ยังไงแล้วเอาเริ่มต้นเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
อาคมเขาบอกใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์หนี้เนี่ยนะคะ
เรื่องการแก้หนี้เนี่ยเขาจะแบ่งเป็น4กลุ่ม
ค่ะ
กลุ่มที่ลูกหนี้กลับมาดำเนินการได้ตามปกติ
ค่ะ อันนี้คือกลุ่มที่1
ซึ่ง ตามการคาดหมายแล้วเนี่ย เป็น60%ของหนี้ทั้งหมดไม่ต้องบอกว่าหนี้มันกี่ล้านช่างมันเถอะ
ค่ะ
เอาว่า100คนนะกลับมาได้60อันนี้ดีที่สุดแล้วนะ
ค่ะ
แต่กลับมาได้60แบบแข็งแรงหรือเปล่าไม่รู้นะ
ค่ะ กลุ่มที่2
กลับมาทำธุรกิจแต่ยังไม่ฟื้นตัว
ค่ะ
เมื่อไม่มีโครงการพักชำระหนี้ไม่มีอะไรแล้วเนี่ยนะอันนี้ประมาณ20%ไอ้ตัวเนี้ยต้องเข้าร่วมโครงการทำอะไรสักอย่างอาจจะต้องมีการปรับโครงสร้างธุรกิจอาจจะต้องมีการให้เงินเพิ่ม
ค่ะ
อันที่3กลุ่มที่ไม่สามารถชำระหนี้ได้อันนี้แหละ ที่แบงค์ที่จะต้องสถาบันการเงินต้องคุยแล้วว่าจะเอายังไง
และกลุ่มที่4
อันนี้ประมาณ10%
ค่ะ
กลุ่มสุดท้ายคือ unidentified object
ค่ะ ขาดการติดต่อ
เป็นพวกยานอวกาศที่ไม่รู้ว่า UFO
ค่ะ
ขาดการติดต่อ
จากสถาบันการเงิน
6%เป็นเงินประมาณสักเท่าที่ผมทราบประมาณสัก 55,000 ล้านคือไม่รู้อยู่ไหน
ค่ะ
ปิดธุรกิจหายไปเลยติดต่อไม่ได้ unaccount เลย
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับทหารหายไปในการปฏิบัติการรบอ่ะ
ค่ะ
ประมาณนั้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยในการแบ่งกลุ่มทั้งหมด 4 กลุ่ม คือมาตรการที่เขาช่วยจะไม่ทั่วไปและจะต้องดูเฉพาะกลุ่มแล้ว
ใช่เนี่ยประเด็นอยู่ตรงนี้ ประเด็นอยู่ที่ว่า ถ้าไม่เป็นนโยบายแบบ ครอบคลุมทั้งหมด เป็นแบบ universal นะไม่คือเป็นแบบผืนมันก็เป็นผ้าห่มทั้งผืนน่ะคลุมหมดทุกคนเนี่ย
ค่ะ
เปลี่ยนมาเป็น target อันนี้ยากมาก สถาบันการเงินเนี่ยจะต้องเชื่อมต่อให้ดีว่า ใครอยู่ได้ใครอยู่ไม่ได้อันนี้มันเป็นลักษณะที่เรียกว่าเป็น
ค่ะ
target ละ
ค่ะ
คือคุณต้องมีเป้าหมายชัดเจนนะตรงนี้ข้อมูลสำคัญที่สุด นะข้อมูลเบื้องต้นที่บอกว่าคนที่จะกลับมาชำระหนี้ได้ตามปกติ 60% คนที่ดำเนินธุรกิจยังไม่ฟื้นตัว 20คนที่มีปัญหากลับมาชำระหนี้ไม่ได้10% นะแล้วก็ที่ขาดการติดต่ออะไรเงี้ยทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันอยู่บนสมมุติฐานที่เกี่ยวข้องกับเงินเนี่ยประมาณ
ค่ะ ขาดการติดต่อ
6.7 ล้านล้านบาท นะ ถ้าหากว่า แบงก์ชาติดำเนินนโยบายต่อเนื่องคือหมายความว่าก่อนหน้านี้ที่ว่าให้6เดือนไม่ต้องชำระเงินต้นและดอกเบี้ยอะไรเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีเงินหายไปจากระบบเนี่ย 200,000 ล้านบาท
ค่ะ
ก็คือเงินที่ไม่จ่ายชำระเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยซึ่งอันนี้แบงก์ทนไม่ไหวหรอก
ค่ะ ค่ะ
ที่ผ่านมาขนาดนี้แต่ละแบงก์ก็รีบไปแล้วไปออกไอ้ตราสารหุ้นกู้ชั่วนิดงด้วยเตรียมเงินไว้แล้ว
ค่ะ
นะ
เขาก็ต้องรอมีมาตรการนี้เพื่อไม่ให้มันกระทบกับสถาบันการเงิน
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยขณะนี้สถานการณ์เนี่ยมันเรียกว่าต้องตั้งรับแล้วสถาบันการเงินต้องตั้งรับแล้วว่าจะเอายังไงถ้าเกิดการแก้แต่ละจุดก็ต้องมีรายละเอียดจะผ่อนปลนได้ยังไง
ค่ะ
ลูกหนี้ที่ชำระไม่ได้จะเอาแบบไหนจะบีกันยังไง
ค่ะ
ไอ้ลูกหนี้ที่ชำระหนี้ได้ตามปกติ เขากลับมาชำระหนี้ได้ตามปกติแต่อย่าลืมนะในช่วงที่พักต้นพักดอกเนี่ยดอกมันเดินนะ
ใช่ค่ะ
หนี้มันเพิ่มนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็พยายามตอนนี้เขาพยายามไซโค
ค่ะ
เขาพยายาม โน้มน้าวคนที่เป็นลูกหนี้ว่าถ้าคุณมีปัญญาผ่อนก็ไปผ่อนเถอะ
โน้มน้าวใครคะ ช่วยกันไปก่อนนะตอนเนี้ย
เสียหูอะหมายว่าช่วยๆกันนะแต่ข้อเท็จจริงก็คือว่า
<laughs> ค่ะแต่ก็
ผม ไม่แน่ใจนะว่าที่เขาบอกว่ากลับมาเป็นปกติถึง60%นะผมไม่แน่ใจ
ว่าอาจจะไม่ถึง
ผมว่าไม่ถึงนะผมว่าสถานการณ์มันหลอกตา
ค่ะ
บางกิจการอาจจะต้องขายทรัพย์สิน เพื่อการชำระหนี้
อ๋อ ค่ะ
บางกิจการอาจจะต้องปรับอะไรต่ออะไรหลายๆอย่างซึ่ง การปรับแบบเรียงตัวนี่นะเป็นเรื่องที่แบงก์ไทยยังไม่เคยทำเป็นกิจจลักษณะนะที่มันเยอะๆอย่างเงี้ย
ค่ะที่ ผู้ว่าการแบงก์ชาติก็บอกว่าเรื่องของการฟื้นตัวของกิจกรรมทางเศรษฐกิจมันแตกต่างกันมากนะอาจารย์ทั้งเรื่องของพื้นที่แล้วก็ขนาดของธุรกิจด้วย
ใช่ ใช่ ใช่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 เพราะบางธุรกิจเนี่ย มีทรัพย์สินดี แต่มันไม่มีรายได้อย่างธุรกิจโรงแรมเงี้ย
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะแถวภูเก็ตเนี่ยจริงๆแล้ว
ทำไงอ่ะ ผมว่าถ้าให้ผมคิดนะ รัฐบาลไม่ต้องสร้างแล้วอาคารสถานที่ราชการ
ค่ะ
ซื้อโรงแรมที่มันจะเลิกนั่นแหละ
เทคโอเวอร์ออกมาเลย
ซื้อไปเลยเป็นทรัพย์สินไปเลย
ค่ะ ค่ะอย่างข้อมูลของคุณอาคมที่บอกนะคะว่า
มันต้องคิดข้ามช็อตแล้ว
<laughs> ลูกหนี้ที่อยู่กับแบงค์เนี่ยรัฐมี4ที่อยู่กับแบงค์รัฐมี 4ล้านรายที่จะเข้าไปช่วยเหลือจากทั้งหมดเนี่ย12ล้านรายที่เป็น
ลูกแบงก์รัฐ
SME ส่วนสินเชื่อที่ได้เข้าไปช่วยเหลือส่วนของแบงค์รัฐอยู่ที่ 1.9 ล้านล้านบาทจากทั้งหมด 5.5 ล้านล้านบาทค่ะอาจารย์
คือมันต้องแล้วแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันคุณจะไปหย่อนมากก็ไม่ได้ ไปหย่อนมากเดี๋ยวคนก็เฮ
ค่ะ
ไม่ชำระหนี้ ถ้าคุณไม่หย่อน ไอ้คนที่มันมีปัญญาชำระหนี้มันก็ไปไม่ถูกเหมือนกัน
เสียวินัยทางการเงินไปอีก
เนี่ยแหละอันนี้เป็นเรื่องยากถึงบอกว่าไอ้เรื่องที่เหลือเนี่ยอันนี้เป็นเรื่อง ไอ้รายการตรงนี้นะเป็นรายการที่ผมต้องบอกเลยว่า วัดฝีมือรัฐบาล
ค่ะ
วัดฝีมือกระทรวงการคลัง
ค่ะ
วัดฝีมือธนาคารแห่งประเทศไทย
ค่ะ
วัดฝีมือของธุรกิจที่จะคุยกันน่ะเพราะถ้าเกิดว่าเราออกจากตรงนี้ไป ไม่เรียบร้อยนะ มันจะเกิดแผลเป็น มันจะเป็นบาดแผล เพราะว่า ต้องบอกว่าประสบการณ์ที่ทุกคนที่เกี่ยวข้องเคยมี ในการแก้ไขปัญหาปี 2540 ถึง 2542 ตอนนั้นเนี่ยที่เป็นปัญหาหนี้เนี่ยตอนนั้นต้องแยกกันตอนนั้นสถาบันการเงินมีปัญหา
ค่ะ
ตอนนั้นคือเจ้าหนี้มีปัญหาเจ้าหนี้จะอยู่ไม่ได้
อืม ค่ะ ค่ะ
ลูกหนี้ก็อยู่ไม่ได้ด้วยแล้วก็ลูกหนี้ก็อยู่ไม่ได้แล้วก็ลูกหนี้ก็ไม่อยากจะอยู่ด้วย
ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนนี้ <coughs> สถาบันการเงินที่เป็นเจ้าหนี้เนี่ย
ค่ะ
ปัญหาน้อย
ค่ะ
แต่คนที่เป็นปัญหามากแล้วก็ใหญ่ก็คือปัญหาลูกหนี้
อืม
เพราะฉะนั้นการคุยกันเนี่ย มันอำนาจต่อรอง
ค่ะ
ของเจ้าหนี้จะมากกว่าตอนนั้นนะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นโจทย์ที่ท้าทายเป็นการวัดฝีมือแต่ว่าจุดแข็งที่เรามีอยู่เนี่ยนะคะเสถียรภาพการเงินของเรายังดีเสถียรภาพต่างประเทศเรายังคงเข้มแข็งหนี้สาธารณะอยู่ต่ำกว่าเพดานหนี้สาธารณะตลาดแรงงานก็มีความยืดหยุ่นอยู่เนี่ยนะคะอันนี้คือพื้นฐานของเราที่มีเนี่ย